สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งค่ะ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ฟังไว้เป็นบทเรียนสอนใจ เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เฝ้าระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆย่างก้าวของการดำเนินชีวิตนะคะ เริ่มเรื่องเดี๋ยวเรามารู้จักกับหญิงสาวรายหนึ่งกันก่อนนะคะ เธอมีชื่อว่า Lilie James วัย ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเป็นหญิงสาวที่มีความสุขค่ะ เพราะว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เธอมีเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็เพื่อนทุกคนเนี่ยก็รักเธอ แม่ของเธอชื่อว่าเจมี่หรือพีต้านะคะ เพราะว่าบางข่าวที่ป้าอุ้มอ่านมาเนี่ยสำนักข่าวบางสำนักก็เรียกเธอว่าเจมี่ แต่บางสำนักข่าวก็เรียกชื่อเธอว่าพีต้า และพ่อของเธอนั้นมีชื่อว่าปีเตอร์เจมส์ค่ะตอนนั้นลิลี่ลูกสาวของเขาเนี่ยกำลังศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจกีฬาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี โดยก่อนหน้านั้นเธอสำเร็จการศึกษาจาก Denbank Anglican School ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ในขณะที่เธอเรียนเนี่ยเธอก็ทำงานเป็นโค้ชนอกเวลาอยู่ที่เซนต์แอนดรูด้วย นี่เป็นงานที่เธอรัก ลิลี่ทุ่มเทให้กับงานของเธอ คือโค้ชสอนโปโลน้ำ เธอทำงานหนัก ลิลี่นอกจากจะชอบโปโลน้ำแล้ว เธอยังชอบเต้นรำ ชอบว่ายน้ำอีกด้วย ด้วยความที่เธอชอบกีฬาทางน้ำแบบนี้ทำให้เธอเลือกที่จะเรียนสาขาธุรกิจกีฬาที่มหาวิทยาลัยค่ะ และเธอทำงานเสริมที่โรงเรียนควบคู่กันไปด้วย เธอเป็นหญิงสาวที่มีอัธยาศัยดีมากๆค่ะ เธอเป็นคนมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะคะเธอสดใสมีชีวิตชีวาและเข้ากับคนได้ง่าย และเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัว รวมถึงเป็นที่รักของเพื่อนๆมากเลยค่ะ ด้วยความที่เธอรักในงานที่เธอทำเนี่ยทำให้เธอทำงานเป็นโค้ชอยู่ถึงสองที่เลยนะคะ เธอเป็นโค้ชอยู่ที่เซนต์แอนดรูแล้วก็ที่โรงเรียนคาสิโดสคูลในย่าน ซี บี เอ ของซิดนีย์ด้วย ซึ่งที่นั่นเธอได้พบกับพอลทิเซนเขาเป็นโค้ชฮอกกี้วัย ยี่สิบสี่ ปี พอลเนี่ยเขาเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเขากันสักนิดนะคะ ครอบครัวทิเซนเนี่ยอาศัยอยู่ในเมือง เอสเฮอร์โทเจนบอส ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าเดนบอส ซึ่งอยู่ห่างจากอัมสเตอร์ดัมไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ครอบครัวของพอลเดินทางมาถึงออสเตรเลียในครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า เพราะว่าตอนนั้นสเตฟานพ่อของพอลเนี่ยเขาได้ย้ายไปซิดนีย์เพื่อทำงานค่ะ ตอนนั้นพอลได้เข้าเรียนที่เซนต์แอนดรูเป็นเวลา สอง ปี ก่อนจะสำเร็จการศึกษาในปี สอง พันสิบเจ็ด แต่หลังจากจบการศึกษาเขาก็ยังอยู่ที่โรงเรียนต่อนะคะ โดยเขาได้ช่วยงานที่แผนกกีฬาของโรงเรียน หลังจากนั้นเขาก็เดินทางกลับไปที่เนเธอร์แลนด์พร้อมกับพ่อและแม่ของเขา เพราะว่าพ่อและแม่ของเขาเนี่ยได้ย้ายกลับไปทำงานที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเขาก็กลับมาออสเตรเลียอีกครั้ง แล้วก็กลับไปทำงานที่แผนกกีฬาเซนต์แอนดรูเหมือนเดิม โดยเขากลับมาครั้งนี้เขากลับมาเพียงลำพังค่ะ พ่อและแม่ไม่ได้ย้ายตามมาด้วย พอเขาย้ายไปอยู่กับเพื่อน ซึ่งบ้านของเพื่อนเนี่ยอยู่ในย่านเคนซิงตัน ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของซิดนีย์ นอกจากนี้เขายังเข้าร่วมทีมฮอกกี้ชาย ยู เอ็น เอส ดับเบิลยู เอส แอล สาม วาลี ในปี สองพันยี่สิบ โดยเขาเป็นผู้เล่นตัวจริงประจำทีมค่ะ และก็ยังได้ลงเล่นในโปรโมชั่นสำหรับเกมของทีมอีกด้วย แต่เขาก็เดินทางกลับไปเนเธอร์แลนด์เป็นบางครั้งบางช่วงเวลานะคะ เพื่อไปอยู่กับพ่อและแม่ของเขา แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอด เพราะว่าสุดท้ายเขาก็เดินทางกลับมาซิดนีย์อีกครั้ง ส่วนพ่อและแม่ของพอลนั้นนะทั้งคู่ต่างก็ทำงานในบริษัทที่มีค่าจ้างที่ดีค่ะ เอสเธอร์ผู้เป็นแม่เนี่ยเธอดำเนินธุรกิจสื่อสารของตนเอง แล้วก็เป็นสมาชิกเครือข่ายผู้ประกอบการสตรีเฟมินิสต์ส่วนสเตฟานผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการบริหารบริษัทระบบอัตโนมัติ แล้วก็เป็นประธานของเทศกาลแจ๊สประจำท้องถิ่น และเขาก็อยู่ในคณะกรรมการของสโมสรโรตารี่ท้องถิ่นอีกด้วย ทีนี้กลับมาที่สองหนุ่มสาวกันค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยระหว่างลิลลี่กับพอลนั้น พวกเขาก็เริ่มใช้เวลาด้วยกันเพิ่มมากขึ้น หลังจากการไปออกเดทครั้งแรก พวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สำหรับลิลลี่นั้นเธอก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่นอนว่าจะคบกับพอลอย่างจริงๆจังๆนัก เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นของการคบกันเนี่ย เธอเคยเล่าให้แม่ของเธอฟังว่าเธอแค่กำลังจะไปทานอาหารเย็นกับพอลเท่านั้น ดูเหมือนว่ามันยังไม่เรียกว่าเป็นความรักที่แน่นแฟ้นอะไร มันเป็นเพียงการเริ่มคบกันอย่างสบายๆ เป็นการเริ่มต้นคบกันได้เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่เมื่อเธอเริ่มคบกับพอลเนี่ย เธอจึงได้รับรู้ว่าพอลเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึง แล้วก็เป็นคนชอบควบคุม ชอบบงการ เขาคอยสอดส่องเธอทุกๆอย่าง โดยเขาได้ใช้วิธีการหลายขั้นตอนนะคะ เพื่อให้ทราบถึงตำแหน่งของเธอ ว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ที่ไหน โดยตำแหน่งของเธอเนี่ยเขาจะดูจาก Snapchat เป็นฟีเจอร์ของ Apple Watch รวมถึงการที่เขาไปดักรอเธออยู่ข้างนอกสถานที่ทำงานของเธอด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้ลิลลี่เนี่ยรู้สึกอึดอัดมาก เธอจึงคิดว่าความสัมพันธ์ของเธอและพอลครั้งนี้คงจะไม่ยืดยาว เธอจึงอยากจะตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มคบกันได้ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น เมื่อเห็นว่าคงจะไปกันไม่รอด เธอจึงคิดว่าเธอจะบอกเลิกกับเขา และเธอก็ตัดสินใจบอกยุติความสัมพันธ์ที่เธอและเขาเนี่ยคบกันมาเกือบสองเดือน แต่ในตอนที่เธอบอกเลิกกับเขานั้นน่ะตอนนั้นพอลเขาบินไปเนเธอร์แลนด์ค่ะ เมื่อพอลได้ทราบว่าหญิงที่เขารัก เธอต้องการเลิกกับเขา ทำให้เขาถึงกับต้องรีบบินกลับมาจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็กลับมาที่ซิดนีย์ทันที พอลเนี่ยไม่เต็มใจที่จะเลิกคบกับลิลลี่ เมื่อเข้ามาถึงซิดนีย์เขาก็ไปหาเธอที่โบสถ์ในวันอาทิตย์ โดยไม่ได้แจ้งให้เธอทราบล่วงหน้า เมื่อพบหน้ากันแล้วก็ได้ยินจากปากของเธอว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจบลงแล้ว ด้วยความโกรธเขาจึงชกไปที่ต้นไม้ซึ่งอยู่บริเวณข้างๆศีรษะของเธอนะคะ โดยเขาให้เหตุผลในการชกต้นไม้ในภายหลังว่าที่เขาชกต้นไม้นั้นก็เพราะว่าเขาไม่สามารถชกสิ่งเดียวที่เขาอยากจะชกได้ นั่นก็หมายถึงตัวของลิลลี่เอง ลิลลี่บอกกับเขาว่าการคบกันกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เธอรู้สึกถูกกดดัน และเขาควบคุมเธอมากจนเกินไป หลังจากที่ลิลลี่ขอยุติความสัมพันธ์แบบชั่วคราวกับเขา ต่อมาพอลก็ได้ไปพบเพื่อนของเขานะคะ แล้วก็เล่าให้เพื่อนของเขาฟังว่าลิลลี่เนี่ยได้ขอยุติความสัมพันธ์กับเขา แต่เธอก็ยังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์เด็ดขาดซะทีเดียว เธอยังคงอยากดูพฤติกรรมของเขาอีกสักวันสองวัน เพราะว่าเธอบอกว่าเธอจะให้คำตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเธอกับเขาภายในวันจันทร์ พอลจึงพูดกับเพื่อนของเขาว่าทำไมเธอถึงให้ฉันรอจนถึงวันจันทร์ อารมณ์ของเขาดูเหมือนว่าจะไม่พอใจอย่างมากค่ะ ในคืนถัดมาลิลลี่เจมส์ก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานวันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเพื่อนของเธอคนหนึ่ง ซึ่งตัวพอลเองเนี่ยเขาไม่ได้รับเชิญเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับเจ้าของวันเกิด วันนั้นพอลจึงไปส่งลิลลี่แล้วก็เพื่อนของเธอไปที่สถานที่จัดงาน โดยเขาได้ขอร้องขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยห้ามไม่ให้ลิลลี่ได้ใช้เวลาพบปะพูดคุยกับแฟนเก่าของเธอในระหว่างงานปาร์ตี้ในคืนนั้น เมื่อลิลลี่ได้พบกับอดีตแฟนของเธอในงานปาร์ตี้นั้น เธอก็บอกเขาว่าเธอไม่รู้สึกปลอดภัยกับพอลเลย และเธอก็รู้สึกแปลกๆกับเขาเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันนั้นเมื่อพอรู้ว่าลิลลี่ได้พบกับอดีตแฟนหนุ่มของเธอที่งานปาร์ตี้ในคืนนั้น เขาจึงรู้สึกทั้งโกรธแล้วก็หึงหวงลิลลี่ เขาได้พูดคุยกับเธอ ซึ่งต่อมาลิลลี่ก็ยอมรับว่าคืนนั้นน่ะเธอได้ไปกับอดีตคนรักของเธอจริง แต่เธอแค่เพียงนอนหลับที่โซฟาเท่านั้น แต่สำหรับพอลเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งเลวร้ายบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และสำหรับพ่อแม่ของลิลลี่พวกเขาก็ไม่เคยมีสัญญาณเตือนใดๆว่าจะมีอันตรายใดๆเกิดกับลูกสาวคนเดียวของพวกเขาเพราะว่าตัวลิลลี่เองเนี่ยเธอเป็นที่รักของทุกคน เธอไม่เคยมีศัตรูที่ไหน และก็การเลิกกับพอลนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มันก็เป็นไปตามอารมณ์ของหนุ่มสาว มีรัก มีเลิก และตัวพอลเองเนี่ยก็ดูเป็นคนที่สุภาพ เขาดูเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยใดๆ และเขาก็ไม่เคยมีประวัติการใช้ความรุนแรงใดๆมาก่อนเลยด้วย แต่ภายในไม่กี่วันของการเลิกรากันพอลเนี่ยกลับกำลังวางแผนบางอย่างอยู่เงียบๆ เขาไปซื้อเทปกาวและค้อนจากร้านค้าวัสดุแห่งหนึ่งมาเก็บไว้ ซึ่งภายหลังก็ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านที่เขาไปซื้อสิ่งของเหล่านั้น ทีนี้กลับมาที่ลิลลี่แล้วก็ครอบครัวของเธอค่ะ ตอนนั้นเป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม วันนั้นครอบครัวของเธอก็เริ่มต้นวันเหมือนกับทุกๆวันนะคะ มันก็เป็นวันปกติเหมือนเช่นเคย วันนั้นผู้เป็นแม่เนี่ย เธอนั่งอยู่ในห้อง แล้วก็มองดูลูกสาวของเธอทานขนมปังปิ้ง ผู้เป็นแม่บอกว่าเธอมองดูลูกสาวทานขนมปังปิ้งนั้น แล้วก็รู้สึกเอ็นดู แล้วก็รู้สึกว่าน่าตลกดีกับกริยาอาการของลูก ตอนนั้นผู้เป็นแม่กำลังดูนาฬิกาอยู่ด้วย เพราะว่ารถไฟกำลังจะมาแล้ว ซึ่งลูกสาวของเธอเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอก ตอนนั้นสิ่งที่ผู้เป็นแม่เห็นคือลูกสาวเนี่ยก็มีอาการปกตินะคะ เธอไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น หรือว่ามีเรื่องที่ต้องวิตกกังวล หรือว่าหวาดกลัวอะไร เธอก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเหมือนเช่นเคยทุกวัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมีอะไรรอเธออยู่ในห้องครัวตอนนั้นที่แม่ของเธอมองนาฬิกาเนี่ยก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบห้า นาทีนะคะ หกโมงเช้า เจมี่เห็นลูกสาวของเธอเนี่ยเธอแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็เดินออกจากบ้านไป นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผู้เป็นแม่ได้มีโอกาสเห็นลูกสาวขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาในเวลา เจ็ดโมงสิบนาที ลิลลี่ก็ขับรถไปทำงานที่โรงเรียนอาสนวิหารเซนต์แอนดรู โดยเธอได้แวะเติมน้ำมันที่คาร์ลตันก่อนในส่วนของพอลนั้นในเช้าวันนี้เขาดูแปลกๆไปค่ะ วันนั้นเพื่อนร่วมแฟลตของพอลเนี่ยเห็นเขาเดินออกจากห้องในเช้าวันนั้น เขาเห็นว่าดวงตาของพอลเนี่ยเริ่มมีน้ำตาไหล แล้วก็มีน้ำมูกไหล เพื่อนของเขาเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าพอลเนี่ยกำลังร้องไห้ แต่เขากำลังพยายามแอบซ่อนไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเขากำลังร้องไห้อยู่ จากนั้นเวลาประมาณ เก้าโมงพอก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของโรงเรียนค่ะ เขาโทรมาตำหนิพออย่างรุนแรง หลังจากที่ได้ทราบว่าพอเนี่ยได้เข้าไปหาเพื่อนร่วมงาน เพื่อขอเข้าถึงตารางสถิติกีฬาบางส่วน วันนั้นตลอดทั้งวันดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์เสียมากหลังจากโดนตำหนิอย่างรุนแรงจากผู้อำนวยการ และต่อมาเขาก็ส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงานว่า เรื่องนี้หมายถึงเรื่องที่เขาโดนตำหนิเนี่ยนะคะทำให้ผมหงุดหงิดมากกว่าเรื่องของลิลี่อีกนะเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นเหมือนเรื่องในครอบครัวที่ทำให้ผมเจ็บปวด ผมต้องพูดแบบนั้นเพราะมันทำให้ผมรู้สึกแย่จริงๆในวันนั้นพอได้รับมอบหมายให้ทำงานเข้าเป็นกะเย็นค่ะ โดยเขาต้องทำงานธุรการด้านกีฬาตอนเวลา ห้าโมงเย็นถึง สามทุ่มและพอเนี่ยได้ส่งข้อความหาเพื่อนร่วมงานของเขาสองคนเพื่อถามเพื่อนว่าจะสามารถมาทำงานกับเขาได้หรือเปล่าแต่เพื่อนทั้งสองเนี่ยก็ปฏิเสธหลังจากนั้นเวลา เก้าโมงครึ่งพอก็พยายามโทรติดต่อพ่อและแม่ของเขาค่ะแต่พ่อและแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับสายในทันทีพวกเขาอาจจะกำลังยุ่งเพราะว่าออสเตรเลียกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยระยะเวลาจะห่างกันประมาณแปดชั่วโมงค่ะแต่หลังจากนั้นไม่นานแม่ของเขาก็พยายามโทรกลับมาหาเขานะคะแต่พอกลับไม่รับสายแต่เขาก็ได้ส่งข้อความกลับไปหาแม่ในภายหลังพอได้ออกจากที่พักของเขาในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง หลังจากนั้นก็มีคนเห็นว่าพอลแล้วก็ลิลี่อยู่ด้วยกันที่โต๊ะกลางแจ้งในจัตุรัสเซนต์แอนดรูในเวลาก่อนเที่ยงวัน คนที่เห็นเล่าว่าตอนนั้นเขาเห็นว่าพอลเนี่ยกำลังจ้องมองดูลิลี่อย่างจริงๆจังๆแล้วก็สายตานั้นน่ะดูมันทั้งแข็งกระด้างแล้วก็เย็นชาแล้วก็มีความโกรธเคืองอยู่ในสายตาของเขาด้วยขณะที่ลิลี่นั้นเธอก็ก้มหน้าลงแล้วก็ร้องไห้หลังจากนั้นเวลาประมาณเที่ยง สิบห้า นาทีทั้งลิลี่และพอลรวมถึงเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆก็ได้ออกจากโรงเรียนอาสนวิหารเซนต์แอนดรูแล้วก็เดินไปที่ซิดนีย์พาร์ตี้แวร์เฮาส์บนถนนลิเวอร์พูลที่นั่นลิลี่และพอลเนี่ยได้ไปซื้อชุดฮาโลวีนเพื่อเตรียมไว้สำหรับเทศกาลฮาโลวีนต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพพอลได้ในขณะที่เขากำลังออกจากโรงเรียนแล้วก็มุ่งหน้าไปยังลานจอดรถของศูนย์ภาพยนตร์ซึ่งรถของลิลี่เนี่ยได้ไปจอดทิ้งไว้ที่นั่นจากนั้นเขาก็กลับไปที่โรงเรียนค่ะบ่ายวันนั้นทั้งพอลแล้วก็ลิลี่ก็เข้าไปช้อปปิ้งกันอีกครั้งคราวนี้เข้าไปที่ร้าน Priceline ลิลี่ในเวลานี้เธอกลับมีท่าทีที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เริ่มผ่อนคลายวันนั้นลิลี่มีกำหนดจะต้องไปเป็นโค้ชฝึกสอนโปโลน้ำที่ออเบิร์นในช่วงบ่ายและตัวเธอเองเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันในเย็นวันนั้นด้วยเธอออกจากเมืองโดยนั่งรถบัสมุ่งหน้าสู่ชานเมืองทางตะวันตกของซิดนีย์ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งในช่วงเวลานี้ตัวพอลเองเนี่ยก็ได้ออกจากโรงเรียนด้วยเหมือนกันซึ่งนั้นทำให้เพื่อนๆร่วมงานของเขาเนี่ยเกิดความรู้สึกงุนงงค่ะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยพอลเนี่ยจะต้องทำงานในกะเย็นของวันนั้นก็คือห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มเขาจะต้องทำงานที่โรงเรียน พอลจึงบอกกับเพื่อนๆร่วมงานของเขาว่าเขาลืมเอาเสื้อมา เขาจะกลับไปเอา เขาได้โดยสารรถไฟฟ้าไปยังสถานีเคนซิงตัน ซึ่งสถานีนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เขาพักอยู่นะคะหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาที เขาก็ได้ไปเช่ารถ ซึ่งเป็นรถยาริสสีเงิน แล้วก็ขับกลับไปที่มหาวิหารเซนต์แอนดรู แต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่เขาได้ไปซื้อค้อนจากร้านฮาร์ดแวร์ในย่าน ซี บี ดี ซึ่งในเวลาต่อมาภายหลังก็พบว่าค้อนดังกล่าวที่เขาซื้อมาเนี่ยมันอยู่ในห้องเก็บของของโรงเรียนค่ะและในเย็นวันนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีพอลก็ออกจากบริเวณโรงเรียนอีกครั้ง เขาเดินไปที่ลานจอดรถเพื่อดูว่ารถของลิลลี่ยังจอดอยู่ที่นั่นไหม ก่อนที่จะเดินไปที่ห้องน้ำในพื้นที่กีฬา เขาปรับป้ายหน้าห้องน้ำว่ากำลังทำความสะอาดเพื่อกันไม่ให้ใครเข้ามาใช้ห้องน้ำดังกล่าว พอลล็อกประตูบานเลื่อนโดยใช้กุญแจเพื่อให้แน่ใจว่าประตูนั้นน่ะจะไม่เปิดออกโดยอัตโนมัติเมื่อเซ็นเซอร์ทำงานเมื่อมีคนเดินเข้ามานะคะ เมื่อมีคนเดินเข้ามาเซ็นเซอร์จะทำงานและประตูจะเปิดออกอัตโนมัติ เขาล็อกประตูด้วยกุญแจทำให้ประตูเนี่ยไม่สามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่ห้องพักของพนักงานค่ะ ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดของห้องพักพนักงานเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาเดินไปเดินมาในห้องพักพนักงาน เหมือนกำลังครุ่นคิดหรือว่ารอคอยอะไรอยู่อย่างกระวนกระวายใจ ในเวลาต่อมาเมื่อลิลลี่เจมส์กลับจากการไปเป็นโค้ชสอนโปโลน้ำ เธอก็กลับมาถึงโรงเรียนอาสนวิหารเซนต์แอนดรูในช่วงเย็นของวันนั้นค่ะ ซึ่งเธอจะต้องกลับมาแข่งขันเกมของเธอนะคะหลังจากที่เธอเดินทางมาถึงเธอก็กำลังจะไปห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดว่ายน้ำของเธอ ลิลลี่เดินไปพร้อมกับถือชุดว่ายน้ำสีเขียว ซึ่งเป็นชุดที่เธอจะใช้ใส่ไปเล่นโปโลน้ำ ขณะที่เธอเดินไปที่ห้องน้ำ เธอก็เห็นพอลแล้วก็ยิ้มให้เขา แล้วก็คุยกับเขาเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะเข้าห้องน้ำตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ แต่เธอคงรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่าง เธอจึงหันศีรษะกลับไปมองพอลอีกครั้งก่อนที่เธอจะเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ เธอไม่รู้เลยว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของเธอ ภาพจากกล้องวงจรปิดในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาที จะเห็นเป็นภาพของพอลเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องน้ำพร้อมกับค้อนในมือเขาเงยหน้าขึ้นแล้วก็จ้องมองไปที่กล้องวงจรปิดก่อนจะเดินเข้าไปในห้องน้ำตามลิลลี่เข้าไป ซึ่งเขาเข้าไปก่อเหตุรุนแรงที่ไม่อาจมองเห็นได้ในห้องน้ำนั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ภายในห้องน้ำนั้นเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆรู้เพียงว่าพอลเนี่ยใช้เวลาอยู่ในนั้นนานเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดก็เข้ามาทำงานในพื้นที่กีฬาแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดภายในห้องน้ำที่ประตูบานเลื่อนถูกล็อกไว้ได้ พวกเขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำนั้นนะคะ ในส่วนของพอลเนี่ยขณะที่เขาอยู่ในห้องน้ำพอลได้ใช้โทรศัพท์มือถือของลิลลี่ส่งข้อความไปหาพ่อของเธอโดยข้อความนั้นบอกว่าอย่าถามเหตุผลหรืออย่าโทรมาโปรดมาที่โรงเรียนแล้วก็มารับฉันซึ่งในตอนนั้นคาดว่าลิลลี่ก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะหรือไม่ก็อาจจะตกอยู่ในอาการโคม่าอย่างหนักข้อความดังกล่าวทำให้เกิดความตื่นตกใจเป็นอย่างมากสำหรับทั้งพ่อและแม่ของเธอเพราะว่าเธอไม่เคยส่งข้อความแบบนี้มาเลยพ่อจึงส่งข้อความกลับไปหาลูกอย่างร้อนรนว่าลูกโอเคไหมจากนั้นผู้เป็นพ่อก็รีบเปิดใช้ฟังก์ชันค้นหา My iPhone เพื่อดูว่าโทรศัพท์ของลูกสาวเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ทราบว่าอยู่ที่เซนต์แอนดรูว์พ่อของเธอพยายามโทรหาเธอตลอดทางที่เดินทางมาหาเธอที่เซนต์แอนดรูว์แต่เธอก็ไม่รับสายไม่ตอบข้อความในเวลานั้นพอลได้ออกจากห้องน้ำแล้วก็เดินออกจากบริเวณโรงเรียนไปแล้วนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าพอลถือโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องพ่อของลิลลี่พยายามโทรหาลูกสาวอีกครั้งหลังจากที่ไม่มีข้อความใดๆแล้วก็ไม่มีการตอบรับใดๆแต่ว่าครั้งนี้มีข้อความส่งกลับมาจากมือถือของลูกสาวว่าสิ่งดีๆทั้งหมดมักจะมากับความเดือดร้อนในเวลานั้นพอได้เดินออกจากโรงเรียนไปแล้วโดยเขาได้ขึ้นรถสีเงินที่เขาเช่ามาแล้วก็ขับไปที่เขตอนุรักษ์ไดมอนด์เบย์เขาเดินทางไปถึงที่สวนสาธารณะนั้นตอนนั้นเป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีตอนนั้นเขานั่งอยู่ในรถของเขาเป็นเวลานานค่ะในส่วนพ่อของลิลลี่ก็รีบไปที่เซนต์แอนดรูว์ขณะที่แม่ของเธอก็พยายามโทรหาเพื่อนๆของเธออย่างบ้าคลั่งเพื่อสอบถามเกี่ยวกับลูกสาวของเธอและในขณะนั้นเพื่อนร่วมงานของพอลก็พยายามติดต่อเขาด้วยโดยเขาได้ส่งข้อความไปหาพอลมีข้อความว่าเสร็จแล้วคุณอยู่ไหนอันนี้น่าจะหมายถึงงานที่พวกเขาทำด้วยกันที่โรงเรียนนะคะว่าพวกเขาทำงานเสร็จแล้วแล้วก็ถามพอว่าอยู่ไหนเพราะว่าตอนนั้นคงยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอก็ไม่ตอบกลับหลังจากนั้นเพื่อนก็ส่งข้อความไปหาพออีกครั้งและบอกว่ากังวลนิดหน่อยเพื่อนหวังว่าคุณคงจะสบายดีและอีกข้อความก็บอกว่าสวัสดีแต่ทุกข้อความไม่มีการตอบกลับจากพอหลังจากนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบแปดนาทีพอก็ได้โทรออกไปด้วยหมายเลขศูนย์โดยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่รับสายว่าพบศพในโรงเรียนแต่เขาไม่ยอมบอกชื่อผู้แจ้งหรือว่าชื่อเหยื่อและหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีต่อมาพอก็เดินออกจากรถนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเขาไว้ได้เขาเดินไปสู่เขตสงวนของสวนสาธารณะตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีทีนี้กลับมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจึงพยายามโทรหาพอแล้วก็กลับมาวิเคราะห์หาตำแหน่งที่เขาอยู่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพอว่าพบศพในโรงเรียน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบเดินทางไปที่โรงเรียน และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ค้นพบศพของลิลลี่ ซึ่งร่างกายของเธอนั้นเป็นที่น่าสยดสยองมาก เธอมีบาดแผลมากมายที่ศีรษะ เจ้าหน้าที่จึงรีบออกไล่ติดตามหาพอลอย่างรวดเร็ว โดยแกะรอยจากมือถือที่เขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงที่สวนสาธารณะเขตอนุรักษ์ไดมอนด์เบย์ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนสองนาทีแล้วนะคะ โดยคลาดกับพอลไปเพียงแค่สามนาทีเท่านั้น เพราะว่าพอลเนี่ยเขาเดินออกจากรถไปตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที เจ้าหน้าที่ค้นหาจนทั่วบริเวณก็ไม่พบตัวของพอลค่ะ ทีนี้กลับมาที่โรงเรียนค่ะ ร่างของลิลลี่นั้นถึงแม้ว่าบาดแผลของเธอจะสาหัสจนทำให้ไม่มีใครสามารถจดจำแล้วก็ระบุใบหน้าของเธอได้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถระบุตัวตนของเธอได้อย่างชัดเจนจากภาพของกล้องวงจรปิด ตอนที่เธอเดินเข้าไปในห้องน้ำกับพอลและเธอก็ไม่เคยได้เดินออกมาอีกเลย พ่อของเธอหลังจากได้รับรู้ข่าวร้ายนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้พาพ่อของเธอกลับบ้าน และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งข่าวร้ายที่น่าสลดใจให้กับแม่แล้วก็พี่ชายของลิลลี่ทราบด้วย หลังจากนั้นตำรวจก็เริ่มดำเนินการค้นหาพอลทิเซนชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีทันทีค่ะ และต่อมาศพของเขาก็ถูกพบในมหาสมุทรใต้หน้าผาในเขตชานเมืองทางตะวันออกของซิดนีย์ในไม่กี่วันต่อมา โดยร่างของพอลเนี่ยคาดว่าอยู่ในน้ำมาประมาณ สามสิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่เขากระโดดลงไปจากหน้าผานะคะ เจ้าหน้าที่พบร่างของเขาหลังจากที่ร่างของเขาลอยไปติดบนโขดหินเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม คดีนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบสวนสอบสวนถึงสาเหตุการฆาตกรรม และก็มีการพิจารณาคดีตามกระบวนการของศาลไปตามปกตินะคะ แม้ว่าทั้งตัวฆาตกรแล้วก็ตัวของเหยื่อนั้นทั้งคู่จะเสียชีวิตไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่สามารถลงโทษตัวฆาตกรได้แล้ว เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่การพิจารณาคดีของเขาก็ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็สรุปผลได้ว่าคดีนี้ก็มาจากสาเหตุความรักความหึงหวงของฝ่ายชายค่ะ และหลังจากพอเสียชีวิตพ่อและแม่ของเขาเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากค่ะ ว่าจะทำอย่างไรกับร่างของลูกชายเพียงคนเดียวของเขาในที่สุดพ่อและแม่ของเขาก็ตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่นำร่างของลูกส่งกลับไปยังบ้านเกิดของเขาในเนเธอร์แลนด์ ผู้เป็นพ่อและแม่เนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะเผาร่างของเขาที่ซิดนีย์ จากนั้นจึงโปรยเถ้ากระดูกของเขาในซิดนีย์ คดีนี้ผู้เป็นพ่อและแม่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็รู้สึกสูญเสียแล้วก็เสียใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของลูกๆของแต่ละฝ่ายนะคะซึ่งพ่อและแม่ของพอลก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยเช่นกัน เหตุการณ์นี้นอกจากจะเสียลูกชายเพียงคนเดียว แล้วก็ยังถูกสังคมมองว่าเป็นพ่อและแม่ของฆาตกรอีกด้วย พวกเขาต้องพยายามยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามใช้ชีวิตต่อไป เหตุการณ์ความรุนแรงเช่นนี้ ส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเหยื่อและครอบครัวของคนร้ายทั้งสองฝ่ายค่ะ พ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องมาทำพิธีศพให้กับลูกๆของตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆค่ะ พวกเขาต้องพยายามดำเนินชีวิตต่อไป ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี ความทุกข์ใจจึงจะคลายลงได้ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้าอุ้มทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆการแชร์ แล้วก็ขอบคุณที่สุดสำหรับสมาชิก แล้วก็สำหรับ Super Thanks ที่ เอฟ ซี มอบให้ป้าอุ้มนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ